สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผมสดนำชัยกับสดนำชัย Zoo Story เช่นเคยนะครับ ดอทหายครับทุกคนโกรธผมเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะครับ หาสาเหตุไม่เจอ สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมสดนำชัยในสดนำชัย Zoo Story เช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้นะครับผม <laughs> ก็มีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะครับ ก็คือน้องดอสนะครับลิงคู่ใจของผมนะครับอยู่ดีก็มีอาการงอนผมครับทุกคนเหมือนโกรธอะไรสักอย่างนะผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะครับ เพราะว่าปกติผมกับเขาเนี่ยจะว่าไปก็ทะเลาะกันทุกวันนั่นแหละครับบางทีแบบดื้ออะไรอย่างเงี้ยก็เถียงกันบ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้มีอะไรรุนแรงนะครับทีนี้แล้วเนี่ยเมื่อวานนะผมพาลงไปข้างล่าง เสร็จปุ๊บก็เอาไปใส่กรงที่เคยใส่เขาเป็นกรงใหญ่นะครับ ผมก็ไปเอาเขาออกมาจากกรงนั้นกลับเข้ามาไว้ในบ้านนะครับ ตรงนี้เนี่ยตรงนี้นะครับ โอเคนั่นแหละครับ ซึ่งมันอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วทีนี้ก็เขาก็อยู่ปกติเล่นปกติ ไม่ให้ผมแตะตัวเขาเลย แต่ก็กระโดดมาที่หลังผม แต่ไม่ให้ผมจับ ผมนอนหลับเมื่อวานที่ผมนอนหลับที่โซฟาข้างล่างเขาก็มานอนที่ซอกคอผมนะครับผมก็มือไปจับเขาก็อยู่เฉยๆนะครับเขาก็นอนปกติที่เคยนอนที่คอผมนอนหลับที่ผมนะครับนอนปกติแต่พอผมจะไปอุ้มหรือจะไปจับเขาเนี่ยเขาทำเหมือนกลัวผมมากเลยทั้งที่ก็มานอนที่คอผมวันนั้นไม่ได้ทะเลาะกันด้วยนะครับเมื่อวานที่ผมจะพาขึ้นบ้านก็วิ่งหนีผมขึ้นมาบนบ้านแล้วก็ซ่อนเมื่อคืนที่ผมหาไม่เจอผมหาทั่วบ้านเลยไม่เจอนะครับผมไม่ได้ใส่กระดิ่งที่คอด้วยผมถอดกระดิ่งออกผมว่าเขาอึดอัดนะครับช่วงนี้ไม่ได้ออกไปข้างนอก ก็เลยเอาอาหารวางไว้แต่ผมเห็นรอยฉี่เขาผมก็โอเคอยู่ในบ้านอะไรเงี้ยครับซึ่งปกติเขาอยู่ในบ้านเหมือนสมาชิกในบ้านอยู่แล้วนะครับ4ชั้นเนี่ยขึ้นลงได้เป็นปกติเลยทีเนี้ยก็ออกไปที่ระเบียงผมไปเจอเมื่อเช้าผมก็เลยเอาขนมไปง้อนะครับเอาขนมแพะไปให้นะครับไม่ให้จับนะครับมองผมแต่ไม่ให้จับตอนเย็นมานะครับผมก็เอาผลไม้หั่นมาแล้วครับแล้วก็โยเกิร์ตนะเขาชอบกินโยเกิร์ตนะครับเอามาให้ผมก็หาไม่เจอนะครับหาไม่เจอแล้วก็ไปเจอที่เป็นเขาเรียกอะไรเป็นขอบตึกทรงโรมันมันจะมีขอบนี้นะครับมันก็จะเกาะอยู่ตรงนั้นผมก็แปลกใจว่าทำไมเขาไม่ให้ผมจับเขาเห็นผมเขากรี๊ดเลยนะครับกรี๊ดเหมือนกลัวทั้งที่ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในวันนั้นนะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับเขาไม่เคยมีอาการนี้กับผมเลยโกรธผมมากเหมือนโกรธมากแล้วร้องวิ่งกรี๊ดนะครับแต่ไม่รู้ว่า ผมไปทำอะไรให้เขาโกรธนะครับไม่รู้จะทำยังไงนะครับแต่เขาก็ไม่หนีไปไกลผมนะครับเขาก็อยู่ในบริเวณรอบๆผมเหมือนเดิมเพียง case study ที่ผมไม่เคยเจอเลยนะครับโดยเฉพาะกับดอสนะครับเพราะว่าดอสกับผมเนี่ยอยู่เหมือนเพื่อนกันนะครับไอ้เรื่องทะเลาะกันแบบ ทะเลาะกันนี่หมายความว่า แกล้งกันอะไรเงี้ยนะครับ เป็นปกติเลยนะครับแต่ทีนี้มัน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูว่าเขาอยู่ยังไงนะครับตอนนี้ นะ เดี๋ยวพาไปดูครับทุกคนครับ นี่เป็นบริเวณระเบียงนะครับไม่ได้เปิดไฟนะทุกคนนะ อาจจะมืดนิดนึงอุ้ย นะครับ เนี่ยครับคือระเบียงมันก็จะเป็นคอมเพรสเซอร์แอร์อย่างเงี้ยแหละครับทุกคนนะครับซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้ออกมานะครับ ไม่ได้เป็นที่นั่งเล่นหรืออะไรนะครับผม ก็มีต้นไม้นะครับ ซึ่งตอนเนี้ยเขาไปซ่อนอยู่ตรง ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับผมต้องปีนนิดหนึ่งอันนี้มีตะข่ายนะครับ กันนกเข้ามานะครับทุกคนกล้องอาจจะสั่นนิดหนึ่งขอโทษจริงๆนะครับอันนี้ผมกำลังปีนอยู่เลยนะเนี่ย อ้าว เมื่อกี้เขานี่แอบอยู่ตรงนี้ครับแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วอ่ะทุกคนจริงๆเมื่อกี้เขาแอบอยู่ตรงนี้นะครับ แอบอยู่ตรงซอกตรงนี้ครับ มีฝุ่นด้วยอ่ะทุกคน ปกติเขาไม่อยู่ตรงนี้นะครับ ปกติเขาจะไม่อยู่ตรงนี้เขาจะอยู่ ข้างในบ้านนะครับเขาจะนอนอยู่กับผมแล้วก็ เล่นอยู่ด้วยกันนะครับเมื่อกี้มือผมบังตัวเองเหรอขอโทษจริงๆครับ อ๋อแต่มีมากินอาหารครับอันนี้ผมเอาถ้วย โยเกิร์ตกับ แอปเปิลมาไว้นะครับ เขา ไม่เคยเป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนตอนนี้ผมกังวลมากเลย ไม่รู้ว่าเข้าใจผิดอะไรผมหรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่รู้เนี่ยซึ่งอ่ะดอสนะครับลิงนะครับทุกคนเขาสามารถที่จะกระโดดไปข้างบ้านก็ได้นะครับแต่ไม่มีคนอยู่นะครับ เขาไปอยู่ข้างบ้านได้ครับ เขาสามารถไปได้ทุกที่เลยแหละครับแต่ว่าด้วยความฉลาดของเขาก็จะไม่ไปไหนนะครับเพราะผมเลี้ยงเขาแบบ อยู่เหมือนเพื่อนนะทุกคนคืออยู่ในบ้านได้เลยเขาก็ไม่หนีออกไปไหนนะครับเพราะเขารู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนปลอดภัยนะครับ เขาก็จะอยู่ในบ้านเราขนาดเขาโกรธผมเนี่ยเขาก็ยังหามุมที่รู้สึกปลอดภัยนะครับเขาก็ไม่ได้ว่าหนีแบบ เตลิดออกไปไหนนะครับ ผมก็เลี้ยงเขาแบบนี้มาตั้งแต่แรกนะครับทุกคน ทีนี้ปุ๊บเนี่ย ตอนนี้คือไม่รู้ว่าอยู่ไหนแล้วนะครับเมื่อกี้นี่ซ่อนอยู่ตรงมุมตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ หาไม่เจอเลยอ่ะ หรือว่าแอบเข้าไปในบ้านแล้วก็ไม่รู้นะครับ ซ่อนเก่งมากนะครับหาไม่เจอเลยว่าอยู่ตรงไหน นะ ดอท ไม่เคยเป็นแบบนี้เลยนะครับ ไม่เคยเป็นแบบนี้เลย สักครั้ง นะครับตอนนี้ผมเริ่มกังวลแล้วว่าผมจะทำยังไงกับเขาดี นะครับผมก็ง้อมาทั้งวันแล้วนะ ยิ่งจะเอามือเข้าไปก็ยิ่งกรี๊ดใหญ่เลยนะครับ กรี๊ดเหมือนโกรธนะครับไม่ได้กรี๊ดเหมือน จะว่ากลัวไม่ใช่กรี๊ดเหมือนโกรธนะ ถ้ากลัวก็จะเป็นอีก feel นึงนะครับนี่โกรธแบบจะ แบบโมโหอะครับผมก็ไม่เข้าใจว่าอะไรแต่เมื่อวานนี้ผมนอนหลับที่โซฟาก็มานอนที่ผมนะ ผมยังงงเลยว่าเอ๊ะสรุปมันจะอารมณ์ไหนกันแน่ ไม่เจอนะทุกคน นะครับ ไม่เจอ ไม่รู้ไปซ่อนไหนนะ ดอท พอเขารู้ว่าผมรู้ที่อยู่เขาก็ หนีไปที่อื่นนะครับ อันนี้เป็นเตียงนอนที่ไม่ได้นอนนะครับที่เอาไว้เล่นกับ ลิงกับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ตอนนี้ไม่รู้ไปไหนแล้วครับทุกคน เดซี่ จะทำอะไรให้พี่จะโกรธเหรอ ปล่อยน้องออกมา โอเคทุกคนเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมมาอัปเดตนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม เดซี่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบายครับ โอ้ยผมลืมว่ามีกล้องหน้าเนี่ยหน้าผมได้มุมบ้างไหมเนี่ย